ฟังเด้อโอมมาชิงกลมสมเด่นฟังเด้อโอมชิงกลมสมเด่นอาอ่อนซ้อนสาลาโนพี่เป็นเศร้าดีอ่อนแขนน้อยไอ้นอลาปูน้อยอ่อนเอลาน้อยอ่อนเอลาจะสิเมนแต่ละเขาพอเศร้านางมองไว้ตามาพี่ผู้บนของข้าปลาโตไข่แน่บุญของข้าปลาโตไข่แน่มาตาแม่พี่ข้ามาลำไม่อุ่นใจ รับบ่ได้ข่อยก็บ่เป็นหยังรับบ่ได้ข่อยก็บ่เป็นหยังว่าแต่เจ้าบ่สั่งให้ข่อยลำบงนำว่าแต่เจ้าบ่สั่งข่อยลำบงนำหรือเจ้าอยากกินแกงพำหรือเจ้าอยากกินแกงพำแล้วจะไปหาน้ำให้น้องมาให้กินหากได้วันละพระวันศีลหากไก่วันพระวันศีลเอาเราไปรบเตะพยายามเศร้ายามแรงเอาไปรบเตะกยามเศร้ายามแรงสิเพลงเพลงไม่สิเพลงเพลงไม่สิเพลงเพลงไม่มาคือตาสองหน่วยนี่คนเอ่ยสวยเดโนเจ้าผู้สวยหยาดยิ้มย้ำหน่วยกับพ่อคุณเจ้าผู้ให้คนผู้ให้ละคือดังตัวฉันละไว้พอปันกันว่าแม่นบ่กับเจ้าผู้ให้ก็บอกกินขี้มาแน่ผู้ให้ก็บอกกินขี้มาก็เฮ็ดให้เฮ็ดนากะเกละก้าวคือกันเฮ็ดให้เฮ็ดนากะเกละก้าวคือกัน หมอแค้นบ่ใส่เงินดอกแม่เอาเอาติ ตาก็บ่เงินเอาเงินเอาคำนั่นนี่ก็ได้ แน่เลยคัดจัง
เจ้าจะไปหล่อแหล่กระชุ่มในหอยเด้อ
เอาติ แม่นี่ลิติ
สองศพอยู่กาฬสินธุ์กันในหอยนี่เด้
เป็นตาญาติ ห่วย เมื่อนี้เขาสิเป็นนายห้อยเขาสิเป็นหมอลำสัน นายห้อยสิได้ขาหมอลำหมอลำสิขานายห้อย
คอยลืมมาในหอยกับในหอยมาล่ำ
ผู้ให้ก็บอกกินขี้มาก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาก็เกละก้าวคือกันเฮ็ดให้เฮ็ดนาก็เกละก้าวคือกันได้เจ้าสิพาไปลาสวรรค์ได้เจ้าจะพาไปลาสวรรค์นอนในมุงน้ำกันไปสวรรค์สองคนแม่นแท้อยู่กับพ่อหน้ามนคอยไปเห็นหลายคนบอกเออเจ้าจากบอลอีพ่อคอยเพื่อกะสีอ่อนซ้อนอีแม่คอยเพื่อกะสีอ่อนซ้อนแล้วก็เจ้ามาก่อนคอยสิไปบอกเพิ่นแม่นเทบ่เจ้ายางเพิ่นเพิ่นแม่นเทบ่เจ้ายางเพิ่นเพิ่น แม่เทพเจ้ายางเพื่อนเพื่อนนาพดาเจ้าเดินสกิกูขายาวเหตุจางซีถูกใจกับพ่อสังเวทจางซีถูกใจกับพ่อสาวพ่อสาวเห็นละกาจากดินจากเอ็นโอ้ยโอ้ยแคนโอ้ยโอ้ยแคนหัวใจคือเมื่อยเด้คนเอ่ยสวยเด้แนวเจ้าผู้ลือเลยเหลือพระตานตีนวางคอไปบ่ออกไปข้างนอก ไปบ่ออกไปข้างนอกจะให้เจ้าตัวของมาละอีแดงจะให้เจ้าต่อของมาละอีแดงข่อยว่าแจ้งข่อยเบาอีลีข่อยว่าแจ้งข่อยเบาอีลีขั้นวงเล่าเฮาเมกะเบาเล่นซื่อๆลือลือแล้วว่าสาวต้องคนละกันลือลือแล้วว่าสาวต้องคนกันคุณไม่จนเก่งกล้าเอามาค่ะอย่าปั่นคุณมีก่อนเก่งกล้าเอามาค่ะอย่าปั่น เกี่ยวซ้ำนี่ละแม่เกี่ยวหลายบ่ได้ดอกมันไม่ยากเนาะเจอ้อยเนาะเดี๋ยวจังเตยเด้อพี่อ้อยเด้อมาปีนี้สวยกว่าเก่า เอาละฮะนี่ละบาลำแบบไม่ไทยบานิยม ลำแบบสากลกาเดินดงกองตาหบทุกทาตื่นเต็งโพเฮงแบบสกุลละแสดงนำพระราชตาพอเตวาเกณฑ์โปไปตามพอเตวาเกณฑ์โปไปตามมาใช้งามก็มาถึงกวนใจเขาได้ไปก็ไปบางเป็นไรไปเล่าไปก็อย่าได้หันลีโอ้ว่าผียามาเลสันจรอ้อมมาบอลลำสกรังอามาลามากะลำเพื่อนเดินดงมาลำลำเพื่อนเดินดงปงปังขันไก่กะขนาเนื้อบาลาเสือซ้ำสุลาซับบนกวางมาตามหลักมารังพันแม่กะไม่ไหวอยู่สลอนลัดเดินอยากกะบางแมนแขนกลางบางแค่หางไก่ไล่บันมาละต่อสถานสูงวังลงโดตังไม่มาปางสามลงโกงกลางอยู่ตามทางจวงจระฉันมองมาก้อนทองส่งเราเดินจอละมาละซ้อนเดละแม่นเดียสิปาใจเดินยางผ่านนานแล้วด้านหน้าพอเบิดบทนี้ไปไปบทไม่เบิดบทนี้อะไรไปบทไม่มาได้อยากกก็ละไปละบันวันเดินผ่านนั่นแล้วสิปาใจเขาภาพใจเขาเดินก็จมเราภาพใจเขาเดินเราก็ชมเราละไม่เอาแรงละกะลงเกละพินหันจากที่นั่นเดินสั่งลุงตาจากที่นั่นเดินสั่งลุงตาละศิลาคุณใหญ่หลวงไก่เขากวงหอมมาลาเดละเม็นในดาวในดาวลมชิงเอ้ยห่วงหอมในสวงดาวละแม่นโลกาพรมโอ้ดาวกะนิ่งเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวเบิ่งนั่นละกะป้ามืดคึมป้ามืดคึมมาปีไม่เต็มถึงคือสิบ่มาอีกดอกเนาะ เห็นดาวแล้วติแม่ เดี๋ยวบังนั่นละกะป้ามืดคึมป้ามืดคึมมาปีไม่เต็มถึงละไม่หึงหึงไหลอาดลงน้ำพื้นมีเรือแม่ละไม่เกินวันเมื่อที่แต่ละใจมาดกะเท่านั้นละปะกาเด็กกะบะเก้าพองคู่เดี๋ยวบังนั่นละกะนกอีจูรุกอีจูจิต่อไปตอนซ้อมหยุนเดิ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 นในเด้อเบิ่งเสียงมากะกะรีนั่นละกันออกบอกเด้อแม่ละกะนาสัตว์ล้วนในดงกอดเดือนละเดือนสิบเอ็ดแม่นลวงเก่าเราใจบ่ไปเดี๋ยวเบิ่งไม่มีลมยองลมตีแล้วเบิ่งไม่มีลมยองลมตีไม่ลมมีลมพัดลมมีลมพัดลมมีลมพัดละดอยดงหอยมีเรือมีลมม้อยลมตอมลมต่อปารำเพิ่นเลินเดียวลมลมต่อปารำเพิ่นเลินเดียวไปคนเดียวไม่จ่อยควายสู่บ่เห็นละกะสีหน้านวลแค่ละส่วนไว้โกเท่านั้น สวดสวดไอ้บอแค้นจากบาทได้คุณแม่จบหลักสูตรหมอลำก่อน แลกให้ยังนี่แม่ แลกติ เอาแม่เฒ่าเจ้าได้เงินแถมพอพันไปแลกทำไมอ่ะอดีตจบหลักสูตรหมอลำก่อนเนาะคุณแม่เนาะยกแลกแหกมันเขาอกเข้าใจกันดีบัดเนี่ยคุณแม่ขออนุญาตสักก่อนเด้อมีการลองดอกวิญญาณอยู่เนาะแม่เนาะอันนี้ถือว่าเป็นบุญอย่างนั้นอย่างเขาอกเข้าใจกันดีแล้ว เป็นบุญมหากฐินเอิ่นว่าเป็นบุญใหญ่เป็นกฐินอุทิศเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ไปหาดวงจิตตาวิญญาณของคุณพ่อสิงห์พิมพ์ละมาถูกต้องเนาะจ้าเนาะผู้ที่ล้มเสียหายผู้ที่ตายเสียจากซึ่งตั้งกองบุญกองมหากฐินอยู่ณบ้านเลขที่เก้าหมู่ที่สามบ้านโคกสะอาดตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งมีตั้งคณะเจ้าภาพหลายคู่หลายคนนำกันนำโดยคุณแม่หนูเดหนูเพลงถูกต้องเนาะจ้าเนาะ อยู่ทางปะลำพิธีบ่แม่ ซีเมนผู้นางคู่กันกับคุณแม่ชวีวันบางมือแรงเด้อเนาะจ้าเนาะนะคะเอากราบยาวๆไปทางพูนนะคะทางปะลำพิธีเด้อแม่หนูแพงเด้อคุณแม่หนูแพงพิมพ์ละมาดพร้อมด้วยคุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่สุดใจกะทินหอมถูกต้องเนาะแม่เนาะแล้วก็พร้อมด้วยคุณ ขออนุญาตคุณพ่อใดบ่คะหรือซ้ำใดเนาะคุณพ่อสุวรรณเนาะจ้ะเนาะคุณพ่อสุวรรณคุณแม่สำรองแทนคำนะคะแล้วก็พร้อมด้วยคุณพ่อหัดคุณแม่สมมาตรทัดไทยถูกต้องเนาะจ้ะเนาะและก็พร้อมด้วยคุณพ่อคำตาคุณแม่สมบัติบึงจันทร์พร้อมด้วยคุณพ่อบัญญัติคุณแม่พรสวรรค์พิมพ์ละมาศคุณพ่อองอาจคุณแม่วราพรพิมพ์ละมาศและก็พร้อมด้วยคุณสุรจิตคุณแม่บุญชาติสัพพวุฒิถูกต้องเนาะจ้าเนาะพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องเมื่อสุโกสุคนสร้างนำตำบุญกันมาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ไปหาดวงจิตตวิญญาณของคุณพ่อสิงห์พิมพ์ละมาศผู้ปลมสหายผู้เป็นไตเสียจากจากปรโลกบางนาไปสู่ปรโลกบางนาสู่ผู้สู่คนเขาอกเข้าใจกันดีแล้วจังได้มีการสร้างนำตำบุญขึ้นมาเอิ้นว่าเป็นบุญมหากฐินเอิ้นว่าเป็นบุญใหญ่ยกหนายกลงจะสิขอเว้าขอก้าวตืมเนาะแม่เนาะรอบนี้นะคะขอผ้าพีพระน้องมวลซึนสะก่อนเนาะดึกพ่อพ่อปันนี้แล้วอีกหกทุ่มจังสิใส่เข้าสู่พิธีการลองดวงวิญญาณเดี๋ยวนาฬิกาข่อยกับนาฬิกาเจ้ามันบ่ตรงกันได้บางเมื่อคืนในยุยาโสของข่อยหกทุ่มของมันละผู้ใส่ตีหนึ่งมา
มันขึ้นจะไปกับผู้ใดเท้า
โศกไส้
บ่แม่น
เอาเมื่อคืนจะไปกับไผสัตว์
บ่แม่นหลงมาเขาละตี
บ่ท่านได้หลงมักอยู่จังใดก็กลับมาหาเจ้าคือเก่าเจ้าไปกับไผเมื่อคืนนี่
ไปกับน้องกะนุง
นั่นจังสันตัวน้องนุ่งแท้บ่
น้องนุงน้องนุง
กันเขาบ่นุ่งเดบาดนี่
ก็แล้วแต่สิพาไป
เอากันใกล้ฮอดหกทุ่มบอกคอยเด้อข้าแต่ตะล่ำบ่ได้ไปใส่ทานนาฬิกาแม่เอ้ยของก็สี่ทุ่มหนึ่งอะรอบนี้ขออนุญาตจัดให้คุณพี่กันแล้วกันนะคะที่ขอผลงานเพลงนี้มาจากเดภาปีประนอมมวลเซนสกอนเนาะค่ะและจังเข้าสู่การสั่งนำทำบุญค่ะฝันของอายมีไผเป็นนางเอกพิเศษสุดให้สำหรับพี่สาวที่ขอมานะจ๊ะ เป็นจะไหนล่ะคุณพ่อกำทั้งนี้อยู่ทั้งขางเวทีนี่ เหลียวเห็นแต่แต่ทั้งขางคือจังเบิงเตานี่ล่ะลูกว่าจะบ้า ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่เฮาโบกมือใส่
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ เรียงไผ่โนได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คันแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นพาย ถามซื่อๆดอกนาพอโหดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีลายผู้หญิงจนๆแถมเป็นคนผู้หายคือน้องสิได้ เป็นนางเอกอายบอก อันคุณนายทางอิสราเอลโอ้ปูนายเฮือนหยังก่อลาสิไปใช้สิไปใช้ อี ละกบลายคันกระดอง เคาะแล้วบ่น้อหัวใจ ละคนมาแขดมีหลายหลายเลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ พร้อมแล้วไปพี่น้องพร้อมแล้วไป ขอเสียงด้านหลังหน่อยจ้า สุดยอดเฮ้ยเฮ้ยจ้า บอกกาคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งมาอายทักหา ทักมาเธอเริ่มคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาปัดนั้นดอกก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอเพิ่นพอกะเธอ หากเพื่อของเพิ่นอาจจะเกินสองสามสี่ห้าต่างกับปัตตะน้องนี่นะปินใจหากับมีแต่เพิ่นได้แต่จอกวันจอกวันจอกวันห้ามพ้นเหลือเกินเมื่อนี้ทำไปแล้วแฟนเพิ่นหรือเสียได้แค่ คนละคนขอบคุณเจ๊อ้อยคนสวยนะจ๊ะสวยวันสวยคืนคุณแม่เสงี่ยมด้วยทีมงานเจ้าภาพด้วย โซให้สันโซโซละโซโซให้ดังตะบาสาบัดว่าได้อาจเป็นครูโซให้กันหากฟ้าทั้งปันน้องมาไก่สดโกโพดได้โซบอกก็ได้ให้โหกันบนโอบาเต อ่ะ น้องแค่คนหนึ่งเป็นบัวในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวแต่แต่หากันพ่อก็บอกคือต่อบ่ได้มาเกี่ยวต้องทำไมให้อายผู้เดียวน้องหักคนเอ้ยบ่เป็น คิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างอย่าลองให้บางถ้าน้องยังบ่เป็นโบเป็นเป็นละไอ้บอกเป็นเป็นเบาเป็นเป็น